เรียนเชิญคุณครูทั้งสองท่านครับ ครับผม สวัสดีครับ ผมนายนิธิพรจันทานะครับ เป็นประธานนักเรียน วันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนนักเรียนนะครับ ในการกล่าวขอบคุณและกล่าวอำลาคุณครูทั้งสองท่านนะครับ ถ้าพูดถึงความรู้สึกตอนนี้ของผมนะครับ ผมรู้สึกใจหายครับ เพราะว่าตัวผมเองรู้จักกับคุณครูทั้งสองท่านนะครับ ตั้งแต่ผมอยู่ม หนึ่งครับ ซึ่งปัจจุบันผมอยู่ม ห้า ก็นับว่าเป็นเวลาถึง สี่ ปีกว่าๆที่ผมได้เรียนวิชาแนะแนวกับครู ผมก็อยากจะขอขอบคุณครูทั้งสองคนนะครับ ที่คอยให้ความรู้กับพวกเรามาโดยตลอด คอยตักเตือนสั่งสอน คอยให้ความรักความอบอุ่นกับพวกเรา แม้ในบางครั้งพวกเราเองเนี่ยก็ยังสร้างเรื่องให้ครูหนักใจบ้าง แต่ทุกครั้งครูก็พร้อมที่จะให้อภัยกับพวกเรา ผมต้องขอขอบคุณครูมากๆจริงๆนะครับ แม้ในวันนี้ พรุ่งนี้และวันต่อๆไป คุณครูอาจจะไม่ได้สอนที่โรงเรียน banglamung แห่งนี้แล้ว แต่เชื่อได้เถอะครับว่า banglamung แห่งนี้ คุณครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคนจะไม่มีวันลืมคุณครูทั้งสองท่านเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอให้คุณครูทั้งสองท่านนะครับ มีความสุขกับโรงเรียนแห่งใหม่นะครับ ขอให้เด็กที่โรงเรียนศรีราชา น่ารักเหมือนโรงเรียน banglamung ตั้งใจเรียนเหมือนเด็กนักเรียนโรงเรียน banglamung แล้วก็พวกเราทุกคนรักคุณครูนะครับ ขอบคุณครับ
และในลำดับต่อไปนะคะ สภานักเรียนก็จะเป็นตัวแทนมอบดอกไม้ให้แก่คุณครูค่ะ เรียนเชิญคุณครูภัสราค่ะ คุณครูภัสราคมขำนะคะ ได้รับดอกไม้ซึ่งเป็นตัวแทนของความผูกพันระหว่างลูกๆ banglamung กับคุณครูค่ะ เรียนเชิญคุณครูขนิษฐาเฉียวกุลค่ะ รับช่อดอกไม้ซึ่งเป็นตัวแทนระหว่างลูกๆ banglamung กับคุณครูเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคุณครูภัสรานะคะกล่าว
กราบเรียนท่านผู้บริหารโรงเรียนท่านผู้อำนวยการ แล้วก็ฝ่ายบริหารทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณครูโรงเรียน banglamung และก็เด็กๆ วันนี้อากาศดี อยากจะพูดสักสามชั่วโมง ครูอยู่นี่ สิบหก ปีลูก ก่อนที่จะมาอยู่นี่อยู่ที่อื่นมาอีก สิบห้า ปี เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ สามสิบ ปี เป็นครูตั้งแต่ตอนอายุ สิบเก้า น่าจะเท่าม หก บางคน แล้วก็ย้ายมาโรงเรียนนี้โรงเรียนที่ห้า ไม่เคยผูกพันโรงเรียนไหนเท่าโรงเรียน banglamung เลย เพราะว่าแต่ละที่จะอยู่แค่สี่ปีแล้วก็ไป สี่ปีแล้วก็ไป มาที่เนี่ยนานที่สุด มีความรู้สึกว่า ไม่อยากไปแต่ว่ามันเป็นวาระและโอกาส ก็เจอกันที่ไหนเมื่อไหร่ก็ให้รู้ว่าครูเหมือนเดิมนะลูกนะ แล้วก็เป็นคนเดิมขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณครูขนิษฐากล่าว
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการท่านฝ่ายบริหารแล้วก็พี่น้องเพื่อนครูทุกคนนะคะสวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยเมื่อสิบปีที่แล้วครูเคยมายืนอยู่ตรงนี้ในฐานะที่ครูย้ายย้ายมาย้ายกลับบ้านแต่วันเนี้ยเป็นสิบปีหลังจากนั้นที่ต้องมายืนอยู่ตรงนี้ก็คือวันที่จะต้องเดินจากที่นี่ไปครูอยากจะบอกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทุกคนมีหน้าที่ขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดหนูเป็นนักเรียนวันหนึ่งหนูก็ต้องจบจากที่นี่นะคะวันนี้หนูเป็นนักเรียนที่โรงเรียน banglamung เนี่ยขอให้ภาคภูมิใจว่าโรงเรียนที่เนี่ยโรงเรียนแห่งเนี้ยให้สิ่งที่ดีที่สุดกับหนูขอให้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนวันที่หนูเดินออกไปจากที่นี่หนูก็จะมีความมั่นคงมีความมั่นใจขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุขแล้วก็เจอกันที่ไหนก็ทักทายกันนะคะครูยังเป็นครูเหมือนเดิมนะยังเป็นครูขนิษฐาคนเดิมขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณคุณครูทั้งสองท่านเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นพี่ๆน้องๆทุกคนที่เอาดอกไม้มาร่วมแสดงความยินดีให้กับคุณครูทั้งสองท่านเชิญเรียงแถวขึ้นมาได้เลยค่ะนักเรียนที่ถือดอกกุหลาบอยู่เดินขึ้นมาเลยค่ะ ครูคุณพี่สายอดงามงามแจ่มใส แต่ว่าใครรู้ใครเปรียบโลกไว้ยอเป็นรูปร่าง ถ้าหากจะคิดลูกคิดลูกเป็นพ่อผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญใครทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบลาเคารพคุณท่าน กตัญญู รูปธรรมนามธรรมเราคุณครู ขอกุศลผลบุญของครูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ครูบาอาจารย์ผู้นำผู้พาความรู้มา อบรมฝึกฝนให้รู้ผิดชอบชั่วดี ขอบคุณมาคุณแม่เราคุณครู ขอกุศลบุญผลา ส่งเสริมครู ในโรงเรียน ครูมีบุญคุณตั้งแต่เถิดทูนเอาไว้แก่เรา ให้ใจ ตรงเราอบรมให้เรา ไม่หลง ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น ความไม่รู้จักจนเฝ้าแลเฝ้าเป็นได้อำพา พระคุณที่สายงดงามผ่องใส แต่ว่าใครรู้ใคร เปรียบโลกไว้ย่อเป็นรูปร่าง ถ้าหากจะคิดลูกคิดลูกเป็นพ่อผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญใครทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบลาเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคภัยยามาเข้าทางคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร เป็นที่สางงดงามแจ่มใส แต่หากจะไรลุกไกลโปรดจงครูไว้ว่าเป็นครูเจ้า ถ้าหากจะเป็นผู้คิดและโลภสุขตา มีภัยใดเข้าเมื่อเข้าเมื่อพอ วงครู บุญสำคัญมาตั้งแต่ตอนมยก โลกจังรักรักนรกสู่ไฟ จะไป โรคภัยยามาเข้าทางคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
นักเรียนคะครูขอทิ้งบรรยากาศข้างหน้านี้เอาไว้ให้เป็นความรักความผูกพันของครูภัสรากับครูขนิษฐานะคะ แล้วก็ภาพคุณครูทุกท่าน แล้วก็ณเวลานี้ถ้าหากว่ามีคุณครูท่านใดนะคะ ที่จะมอบของที่ระลึกให้กับคุณครูทั้งสองท่าน ก็ขอเรียนเชิญได้เลยค่ะ ขอเรียนเชิญครูกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ที่ทางด้านหน้านี้ด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับนักเรียนนะคะ นักเรียนฟังประกาศจากครูไปด้วยนะลูก
ค่ะข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ แจ้งแก่นายทะเบียนนะคะ ให้นักเรียนชั้นม สาม และม หก มาถ่ายรูปที่ห้องมัลติมีเดียวิทยาศาสตร์ ตามตารางด้วยค่ะ อีกครั้งนะคะ แจ้งแก่นายทะเบียนนะคะ ให้นักเรียนชั้นม สาม และม หก มาถ่ายรูปที่ห้องมัลติวิทยาศาสตร์ ตามตารางด้วยค่ะ
นักเรียนคะและในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ก่อนวันเข้าพรรษาหนึ่งสัปดาห์เนาะเพราะฉะนั้นในกิจกรรมของโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะจัดกระทำขึ้นเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับพวกลูกๆเองทุกคนนะคะดูบรรยากาศข้างล่างนี้ไปด้วยแล้วก็จะเป็นข้อมูลประชาสัมพันธ์จากครูขาซึ่งเราจะจัดกิจกรรมในวันเข้าพรรษานี้อย่างไรนะคะเชิญค่ะ
อ่านักเรียนทุกคนฟังนะลูกเนาะ ในวัน พฤหัสนี้นะครับคือวันที่สิบสี่กรกฎาคมโรงเรียนbanglamungจะ นำต้นเทียนนะครับไปถวายที่วัดช่องลมและวัดจิตตภวันนะครับฉะนั้นวันนี้ ครูเชิญชวนนักเรียนนะครับให้ร่วมทำบุญกันนะครับเดี๋ยวหัวหน้าห้องนะครับเดินช่วยเก็บนะครับวันนี้เลยนะครับหัวหน้าห้องช่วยเก็บนะครับร่วมกันทำบุญและเรียนอาจารย์ทุกท่านนะครับใครที่จะ ร่วมนะครับพุ่มนะครับ ถวายนะครับ พุ่มหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ไปมอบได้ที่หมวดสังคมนะครับใครอาจารย์ท่านใดที่มีความประสงค์นะครับจะร่วมทำบุญนะครับมีพุ่มนะครับ
อ่ะพี่โอหันมา
พุ่มหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับก็เรียนเชิญได้ที่หมวดสังคมนะครับแล้วก็นักเรียนตอนนี้หนู ช่วยกันเก็บนะลูกเนาะ เก็บตังค์นะครับเดี๋ยวครูจะมีกระป๋องใส่นะครับเดี๋ยวครูจะมีกระป๋องมาใส่ให้นะครับเก็บตังค์ร่วมทำบุญใน วันเข้าพรรษาเป็นวันอาทิตย์เป็นวัน ที่ยี่สิบแล้วนะ นะครับสิบเก้ากับยี่สิบเนี่ยนะครับเป็นวันสำคัญฉะนั้นก็ขอให้นักเรียนร่วมกันทำบุญนะครับนักเรียนชั้นมหนึ่งด้วยนะลูกหัวหน้าห้องเก็บตังค์แล้วมาใส่กระป๋องนะครับครูมีกระป๋องอยู่นะครับมีกระป๋องใหญ่ อันนี้ไม่พอใส่ต้องกระป๋องนี้ ยกมายกมากระป๋องนี้ยกมา กระป๋องแค่นี้ไม่พอใส่นะครับ
ค่ะนักเรียนท่านใดนะคะที่ สมทบทุนทำบุญแล้วนะลูก จ้ะก็ให้นำเงินจำนวนนั้นมาที่บริเวณศาลาหกสิบปีได้เลยนะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับ ปัจจัยในการทำบุญของนักเรียนอยู่นะคะ
พี่จิ๊บพี่จิ๊บ พี่จิมมี่พี่จิมมี่อ่ะกอดหน่อยกอดหน่อย โอเค อ่ะเอาแอปดีด้วยนะ อ่ะอ่ะคุณครูครูสุขศรี อ่ะกับลูกศิษย์ โอเค
ค่ะสำหรับครูภัสราและครูขนิษฐานะคะก็จะเดินทางไป
โอเคโอเค
ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนศรีราชาในวันนี้เลยหลังจากที่เสร็จภารกิจในช่วงเช้านี้แล้วนะคะ
ตา มาดิอ่ะ โอเค
เพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้คุณครู
ออฟแอฟ
แล้วก็คุณครูก็จะ
ออฟแอฟลูก
ดูแลลูกๆอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
อ่ะแอฟ ออฟ โอเค ได้คู่เลย วัสซี่วัสซี่
ค่ะนักเรียนห้องใดที่
อ่าวลินทร์
นำเงินปัจจัย
มองกล้องค่ะ
เพื่อที่จะร่วม
โอเค
กุศลในการ
เอาคิดถึงกันบ้างนะโอ้ย
เข้าพรรษาปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โอเค
ซึ่ง จะตรงกับวันที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ
กันน้องกันน้องกัน
เราก็จะร่วมบุญนี้ก่อน ซึ่งเราจะมีการจัดเทียนพรรษาที่ไปมอบให้กับวัดที่เราไปเป็นประจำก็คือวัดช่องลมอาเซียแล้วก็วัดปทุมวนารามวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนร่วมสมทบ
วันธนา วันธนา วันธนา
บุญในครั้งนี้ได้นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของลูกเองตลอดช่วงเทศกาลเข้าพรรษา แล้วก็เพิ่ม
อ่ะบุ๋มบิ๋มบุ๋มบิ๋ม
ในส่วนของ บุญและปัจจัยหนุนนำที่ให้ลูกได้ความสุขใจให้สมปรารถนานะคะ
แตงโม แตงโม แตงโมคุยนานเลยจับมือแตงโม
ค่ะนักเรียนท่านใดที่
แตงโมเอาตัวมันเล็กขึ้นข้างบน
รวบรวมปัจจัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะลูกก็นั่งให้เป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าครูจะได้ แยกให้นักเรียนได้เข้าห้องเรียนได้ ได้ ทำการเรียนการสอนในภาคที่หนึ่งนะคะ วันนี้เรามีการเรียนการสอนตามปกติ แล้วก็คิดว่าก็คงจะเป็น ห่วงวันเวลาที่คงจะได้รับทราบผลการ สอบกลางภาคที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ดำเนินการสอบแก้ตัวให้เสร็จสิ้นกับครูประจำวิชานะคะ เพื่อจัดคะแนนให้ได้ดีที่สุด เป็นคะแนนเก็บส่วนหนึ่งในส่วนของการประเมินผลของภาคเรียนที่ หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ
นบนบ นบนบอ่ะโอเค เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบนึง โอเคโอเค เออเอา
อ่านักเรียนชั้นม หนึ่งทั้งหมดยืนค่ะ ครูเห็นม หนึ่งแถวเรียบร้อยแล้วเนาะ ห้องใดที่ยังเอ่อยังเก็บเงินไม่เสร็จนะลูก ให้นำเงินมาส่งที่
นี่ถ้าเขาไม่บอกให้ลงไม่ลงเลย
ด้านหน้านี้เลยค่ะ
เออ
ยา
ที่ม หกเสร็จหรือยังเอ่ย ม หกยืนค่ะ
พี่เอขึ้นเวทีเลยนะ
นักเรียนออกสองข้างนะลูก ข้างๆด้านหน้านี้เอาไว้ เรื่องของคุณครู ที่จะร่วมแสดงความยินดีกับครูภัสราและก็ครูขนิษฐานะคะนักเรียนมหนึ่งเดินเลยค่ะมหนึ่งเดินลูกมหกเดินเลยค่ะ เดินเร็วนิดนึงเนาะ นักเรียนมห้ายืนค่ะ ค่ะคุณครูท่านใดที่จะร่วมส่ง ครูภัสราและครูขนิษฐาที่โรงเรียนศรีราชานะคะโรงเรียนมีรถตู้บริการหนึ่งคันก็เรียนเชิญคุณครูได้ที่บริเวณ หลังเสาธงนะคะเราจะเริ่มออกเดินทางเวลาที่ ภารกิจทางด้านหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับนักเรียนนะคะเข้าเรียนตามปกตินะลูก ค่ะมสี่ยืนค่ะ ขอบคุณมสี่มสามเป็นอย่างยิ่งเลยที่อดทนจนครูเรียกเป็น ครั้งสุดท้ายเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพวกเรานะคะแล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนด้วยขอบคุณคุณครูทุกท่าน
อาตูน ให้ตูนโชคดีสมหวังเจริญในหน้าที่การงาน
บอกเวียถ่ายรูปไว้ด้วยบอกไปเดินบอกเวียถ่ายรูปไว้